พวกเราอาสาพระบิดาพระมารดาเพื่อลงมาหาประสบการณ์ ด้วยการบอกลาโลกเบื้องบนอันศักดิ์สิทธิที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ บอกลาโลกที่สว่างไสวด้วยแสงแห่งรัก และเต็มไปด้วยความสุข เราเดินทางมาสู่โลกมิติที่สามด้วยพันธสัญญาของการถูกปิดกั้นพลังแห่งความศักดิ์สิทธิทั้งปวงในตัวเรา ตาที่สองของเราถูกปิดลง เราเดินเข้าสู่อาณาจักรที่ล้วน เราจะจำตัวเองไม่ได้ว่ามาทำอะไรและจะกลับไปอย่างไร เราอยู่ในขบวนการแห่งการลืมหลวมตัวเข้าสู่วังเกมแห่งขั้วทวิเผชิญความท้าทายที่เจ็บปวดในวังวนของความทุกข์และสุข เราไม่รู้ว่าในทะเลทุกข์พี่เลี้ยงทางจิตวิญญาณรอคอยที่จะช่วยเหลือเราท่ามกลางคลื่นพายุในชีวิต พี่ๆคอยกระซิบเตือนเราให้กลับเข้าสู่ภายใน เมื่อเรียนรู้การเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในกายใจจิตเข้าสู่ความสงบ เราได้ตื่นขึ้นและระลึกได้ว่า เราไม่ได้มาเพื่อใส่สุขหรือทุกข์แต่มาเพื่อใช้ชีวิตอย่างมีสติ และเชื่อมตรงกับความศักดิ์สิทธิ์ เรามาทำภารกิจตื่นรู้เพื่อคืนค่าในตัวเองและผู้อื่นด้วยการคลีนเคลียร์ปลดเปลื้องน้ำหนักที่ชุกตัว และคืนค่าความเป็นอิสระจากมายา เมื่ออยู่ในจุดสมดุลการตัดสินจะเปลี่ยนเป็นความรัก ปัญญาอยากจะถูกเปิดขึ้นเมื่อกลับไปเป็นรักภาพลวงตาแห่งมายาสลายลงสะพานสายรุ้งได้ปรากฏขึ้นถอดเชื่อมเส้นทางที่พาเรากลับมา เราจะกลับคืนสู่อ้อมกอดของพระบิดาพระมารดาอีกครั้ง เพราะตระหนักรู้แล้วว่า เราเป็น Star Seed เราเป็น Light Walker เราเป็นชาวฟ้าชาวแสง เราเป็นวิญญาณนิรันดร์แห่งความรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ